รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องเว็บไซต์อิสรานิวส์ .org เสนอข่าวแกนนำกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐต่อคสช.ตามที่เมื่อ 21 มิถุนายน 2557 เว็บไซต์ isranews.org เสนอข่าวแกนนำกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐ ซึ่งมีความใกล้ชิดกับนายฮัสซัน ตอยิบ อดีตหัวหน้าคณะพูดคุยสันติภาพฝ่าย BRN และสามารถประสานงานกับแกนนำทั้ง BRN และพูโล แสดงความกังวลต่อกระแสข่าว กรณีที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.เตรียมสานต่อกระบวนการพูดคุยสันติภาพต่อไป แต่จะเปลี่ยนคณะพูดคุยฝ่ายไทยใหม่ และห้ามมีประเด็นเกี่ยวกับเขตปกครองตนเอง ต่อกรณีดังกล่าว ผู้บัญชาการทหารบกได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงทำความเข้าใจให้สาธารณชนรับทราบโดยทั่วกัน ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าขอเรียนให้ทราบดังนี้ ประการที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนเข้าใจในเจตนารมณ์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ที่ยังคงเห็นชอบให้มีการพูดคุยสันติภาพต่อไป ตามแนวทางที่กำหนดตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ในหมวด 1 มาตรา 1 กล่าวว่า ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ ซึ่งการพูดคุยสันติภาพจะไม่มีการพูดคุยในประเด็นที่เกี่ยวกับเขตปกครองตนเอง ประการที่ 2 การพูดคุยสันติภาพจะดำเนินการตามแนวทางสันติภาพ 4 ขั้นตอน คือ ขั้นตอนที่ 1 การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ทั้งในเรื่องการสื่อสารและการส่งสัญญาณเรื่องสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่ นอกจากนี้ยังจะต้องมีการสืบสภาพและเสริมสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน รวมถึงการดำเนินการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันและกัน โดยวัตถุประสงค์คือการสร้างความสัมพันธ์ การจัดตั้งกลไกในการทำงานร่วมกัน และเพื่อให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ขั้นตอนที่ 2 การพูดคุยเพื่อหาข้อตกลงสันติภาพ โดยมีการนำกรอบการพูดคุยจากขั้นที่ 1 มาพิจารณาหาประเด็นที่เกี่ยวข้อง และการหาแนวทางยุติการใช้ความรุนแรง ซึ่งวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ เพื่อสามารถกำหนดประเด็นปัญหาได้อย่างชัดเจน และได้ข้อสรุปในการดำเนินการเพื่อยุติการใช้ความรุนแรง ขั้นตอนที่ 3 การพูดคุยเพื่อตกลงสันติภาพ เพื่อการบรรลุข้อตกลงสันติภาพที่ยอมรับร่วมกัน วัตถุประสงค์เพื่อให้ได้กรอบข้อตกลงสันติภาพ โดยได้รับการยอมรับจากประชาชน และผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา และเพื่อจะตั้งกลไกที่เชื่อถือได้จากทั้งสองฝ่าย ตรวจสอบการดำเนินการตามข้อตกลงสันติภาพ ขั้นตอนที่ 4 การปฏิบัติภายหลังข้อตกลงสันติภาพจบลง คือการดำเนินการตามข้อตกลงสันติภาพ และการติดตามตรวจสอบการดำเนินการตามข้อตกลงสันติภาพ วัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน โดยประชาชนและผู้มีความเห็นต่างจากรัฐสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ประการที่ 3 การเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์ดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าผู้ที่เห็นต่างจากรัฐได้แสดงท่าทีและกังวลต่อแนวทางของคสช.ว่าจะส่งผลทางลบหรือกระทบต่อการพูดคุยสันติภาพที่จะเกิดขึ้น ประการที่ 4 การที่กลุ่ม BRN และพูโลต้องการที่จะให้คสช.พิจารณาในข้อเรียกร้อง 5 ข้อที่เสนอให้รัฐบาลไทยเมื่อปีที่แล้วนั้น เป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของกลุ่มตนเองเป็นหลัก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอเรียนให้พี่น้องประชาชน องค์กรทุกภาคส่วน เห็นถึงความพยายามในการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.หรือรัฐบาลที่ผ่านมา โดยยึดแนวทางสันติ มุ่งให้พี่น้องประชาชนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม และพร้อมที่จะพูดคุยสันติภาพบนพื้นฐานประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่ อย่าได้หลงเชื่อการโฆษณาชวนเชื่อของผู้ที่เห็นต่างจากรัฐ ซึ่งมุ่งหวังเพียงเพื่อแสวงหาอำนาจหรือผลประโยชน์ให้กับกลุ่มตนเอง โดยจะกระทำทุกวิถีทางเพื่อเป็นข้อต่อรองกับรัฐ แม้กระทั่งการทำลายชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่างไรก็ตาม เพื่อให้เกิดสันติภาพอย่างถาวร และเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนำไปสู่การเปิดประตูสู่อาเซียน จึงขอเรียกร้องให้ผู้ที่เห็นต่างจากรัฐ ได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติและกลับมาร่วมสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นอย่างถาวรต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535